อยากเห็นแผนการศึกษาลูกของจริงหน้าตาเป็นยังไง วันนี้เปิดแฟ้มให้ดูภายใน 60 วิค่ะ แผนการศึกษาบุตรของ Avenger Planner จะมี 4 ส่วนหลักๆ ทำให้รู้ว่าลูกต้องใช้เท่าไหร่ จะเก็บแบบไหน ปิดความเสี่ยงยังไงให้พ่อแม่อุ่นใจ และประเมินโอกาสสำเร็จว่าเราสามารถให้ลูกเรียนได้ตามแผนตลอดหรือไม่ 1. ค่าใช้จ่ายการศึกษาที่ลูกต้องใช้ทั้งหมด เราจะช่วยพ่อแม่คำนวณว่าตั้งแต่อนุบาลจนถึงมหาวิทยาลัยต้องใช้เงินเท่าไหร่ รวมทั้งค่าเรียนในโรงเรียน ค่าเรียนพิเศษ กิจกรรมเสริมต่างๆ เพื่อให้เห็นตัวเลขทุนการศึกษาเป้าหมายชัดเจน 2. วางแผนเก็บและลงทุนให้ทันใช้ ค่าใช้จ่ายที่ใกล้ๆ สามารถจ่ายจากรายได้ปัจจุบันได้เลย แต่ค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ในอนาคต เช่น ค่าเทอมมหาวิทยาลัย เราจะวางแผนทยอยเก็บตั้งแต่วันนี้ และเลือกวิธีลงทุนที่เหมาะสม เพื่อให้เงินงอกเงยทันใช้ไม่เหนื่อยเกินไป 3. ปิดความเสี่ยงไม่ให้แผนสะดุด เรายังวางแผนป้องกันกรณีที่พ่อแม่เกิดเหตุไม่คาดคิด โดยใช้เครื่องมืออย่างประกันชีวิต เพื่อให้มั่นใจว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ลูกก็ยังมีทุนเรียนจนจบได้ 4. ประเมินโอกาสสำเร็จว่าเราจะสามารถให้ลูกเรียนได้ตามแผนตลอดหรือไม่ นี่คือจุดที่ Avenger Planner ช่วยให้แผนนี้สมบูรณ์ เราไม่ได้หยุดแค่การคำนวณ แต่จะช่วยให้คุณพ่อคุณแม่ ได้ลองจำลองสถานการณ์ เพื่อดูว่ามีเงินเพียงพอไหม เสี่ยงตรงไหนและต้องปรับอะไรบ้าง เพื่อให้เห็นเลยว่าเส้นทางที่เลือกนั้นน่ะทำได้จริงแค่ไหน และนี่คือแผนการศึกษาบุตรของ Avenger Planner ค่ะ ถ้าใครที่อยากได้แผนเฉพาะตัวที่คำนวณตามความฝันของคุณพ่อคุณแม่ และเส้นทางการศึกษาของลูกจริง ๆ ลองดูรายละเอียดการให้บริการของเราได้นะคะ เราให้บริการฟรี เข้ามาดูรายละเอียดที่เว็บไซต์ของเราได้เลยค่ะ